ส่วนข้อนี้นะคะเขาถามว่าข้อใดมีความหมายไม่เข้าพวกนะคะกอไก่ทันตีขอไข่กุญชรคอควายหัตถี งองูคือภุชงค์นะคะ ซึ่งถ้าเราดูตรงนี้เราเห็นเลยกุญชรช้างแน่นอน หัตถีช้างแน่นอน เพราะกระทำยุทธหัตถีก็คือการรบโดยการใช้ช้างอ่ะมามาเป็นพาหนะในการรบครั้งนี้นะคะ ภุชงค์หมายถึงช้างไหม ทันตีหมายถึงช้างไหม ถ้าเราดูดีๆ หัตถีทันตี หมายถึงช้างนะคะ แต่ว่าภุชงค์เนี่ยหมายถึงอะไร นะคะ อ่ะภุชงค์หมายถึงอะไรคะ ภุชงค์หมายถึง อะไรนะที่เป็นสัตว์เลื้อยคลาน นะคะ ภุชงค์ก็คืองูนะคะ หรือไม่ก็นาคนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่มีความหมายไม่เข้าพวกก็เลยเป็นข้อ งองูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใครตอบภุชงค์บ้าง แล้วปีนี้จะมาไหม